สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับกึ่ง G-FORCE อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ FL5 สีฟ้าคันนี้ไม่ต้องบอกแล้วครับ เจ้าของก็คือพี่เต้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้เราจะมาเติมชุดโคตรคาร์บอน ใช้คำว่าชุดโคตรคาร์บอนนะครับ นี่คือจะเป็น ภายนอกคันนี้เนี่ยใส่เป็นอะโดรอบคันแล้วถูกไหมครับ แต่ว่าจะมีจุดบางจุดเล็กๆ ที่เป็น trim ที่เป็นพลาสติกสีดำไม่ว่าจะเป็น บนฝากระโปรงหน้าที่เป็น grille ใช่ไหมครับ มีช่องลมด้านข้าง แล้วก็จะเป็น interior ภายในรถตามช่องลมต่างๆ หรือตามคอนโซลกลางเนี่ยเราจะเปลี่ยนของเดิมที่มันเป็นสีเงินเงินเป็นสีเงาๆที่มันดูอาจจะดูไม่ซิ่งดูหรูหรามากกว่าความแบบดูสปอร์ต เราจะมาเปลี่ยนทั้งหมดนั้นให้กลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์กันด้วยของชุดนี้นะครับ อันนี้คือชุดใหญ่น่าจะเกือบครบทุกชิ้นเท่าที่ใน list รายการที่ Axis ทำนะครับ แล้วที่สำคัญคือเป็น Pre-Preg ทุกชิ้น เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งทั้งหมดนี้กันบน Civic FL5 ที่แต่งจนไม่รู้จะแต่งอะไรแล้ว แล้วก็แต่งไปเรื่อยๆอีกนะครับของพี่เต้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จขึ้นมาแล้วมันจะสวยขนาดไหนไปดูกันครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือห้องเครื่องหล่อๆเสร็จแล้วอะไรวะใส่ไป 2 ชิ้นนะครับ คือฝามันมีทั้งหมด 4 ฝาเพื่อนๆแต่ว่ามันใส่ได้อะแค่ 2 จุดนะครับ นั่นก็คือฝาของกระปุกน้ำมันเบรกนะครับกับฝาน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราใส่ AirTech ไปแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆไล่ย้อนคลิปกลับไปดูเพื่อนๆจะรู้ว่าอะไรคือ AirTech นะครับ อันนี้คือกระติกน้ำหล่อเย็นของใช่กระติกน้ำหล่อเย็นนะครับของ AirTech นะครับซึ่งมันมีฝา มีอะไรทุกอย่างมาให้แล้วเนาะแล้วก็พี่เต้มี APR Performance ที่เป็น Cooling Plate นะครับซึ่งมัน cover ตัวแชสซีห้องเครื่องด้านหน้าไปปะมาชนกับฝาอันนี้อีกหนึ่งฝานะครับแล้วมันไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าตัวฝาอลูมิเนียมมันใหญ่กว่าร่องตรงนี้นะครับมันใส่ลงไปแล้วมันจะกลายเป็นเราต้องมาบากคาร์บอนเสียดายของไม่เอานะครับเนี่ยให้ดูห้องเครื่องหล่อๆนะครับ R1 Titan ค้ำโครงที่แบรนด์ราคาแม่งแบบ ราคาเลือดสาดมาก อันนี้คือค้ำโครงที่มีแค่ 100 ชิ้นบนโลกนะครับ นี่ number 093 กรองอากาศ Infinity ที่เสียงแม่งโคตรดี torque โคตรมัน เพื่อนๆไปดูย้อนคลิปกันได้อะไม่งั้นผมจะกลายเป็นพูดซ้ำหมดเลย นี่คือของที่แบบ ถ้าไม่ติดแบรนด์นะ เอาคำว่าแบรนด์ทิ้งไปเลยนะ ผมเชื่อว่าอันเนี้ยดีที่สุดในท้องตลาด แต่ถ้าติดแบรนด์แล้วแต่เลือกเลยครับผม มีหมด เสร็จจากห้องเครื่องนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า เราก็จะมาชิ้นต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น air duct ที่อยู่บนฝากระโปรงนะครับ ไม่ใช่ air duct ขอโทษที เป็นช่องระบายอากาศนะครับ ซึ่งในชุดมันเนี่ยมันก็จะมี น้ำยานะครับ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่ให้เรามาทำความสะอาดที่ชิ้นงานก่อน ที่เราจะ มาแปะชิ้นงานใหม่ทับเข้าไปนะครับ โอ้ my god คือ fitment ของ Axis อะผมบอกได้คำเดียวเลยคือ แม่งคือที่สุดแล้วอะ สวยมาก ดูดิ ราคาผมบอกเลยว่าถูกกว่า Spoon เยอะ <laughs> Spoon แม่งโคตรโหดไอ้ฝาชิ้นเนี้ยแต่คือมันก็พอยมันก็คือเนี่ยครับให้มันเป็นคาร์บอนนะครับซึ่งมันก็มีรูระบายความร้อนได้อยู่แล้วเนี่ยลุกดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยฝามันดูเป็นคาร์บอนขึ้นมา ดูดีว่ะ โอ้พอดีแบบ ครีบอันนี้นะครับของเดิมก็คืออันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่าง Civic FE ธรรมดากับ FL5 ถูกป่ะที่รถมันจะดูแบบกว้างกว่าดูสวยกว่าเนี่ยพอแก็บช่องลมมาเฮ้ยของเดิมมันไม่เป็นคาร์บอนเอาอีกเอาอีกคนญี่ปุ่นเราขยันอีกนี่ นะครับก็จะประมาณนี้เฮ้ยมันให้ความรู้สึกอะไรรู้ไหมมันให้ความรู้สึกเหมือนถ้าเราเผินๆนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแก้แม่งเป็นคาร์บอนเหรอวะเหมือนเป็นคาร์บอนที่ถูกทำสีถูกป่ะแล้วก็เห็นเนื้อแบบแพมๆออกมานิดนึงแม่งดูมีอะไรอะ ฮะช่องลมแม่งดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลย เฮ้ยสวยว่ะต่อนะฮะมากันที่ท้ายรถนะครับของเดิมอันเนี้ยไม่ใช่คาร์บอนถูกป่ะเป็นสีดำเงาเป็น gloss black มา พี่แกเอาทุกเม็ดนะครับเฮ้ยเอาจริงๆป่ะคือถ้าเพื่อนๆไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้อยากใส่ body part ไม่ได้ใส่ aero ผมว่าแบบชิ้นแซมๆพวกนี้มันก็ทำให้รถดูแบบดูมีอะไรขึ้นเยอะมากเลยดูแบบเนี่ยเทียบกันดูดิ เฮ้ยมันดูดีขึ้นจริงนะถ้าสำหรับคนที่ชอบคาร์บอนไฟเบอร์นะ ต่อที่กระจกมองข้างนะครับเราก็จะต้อง ทา primer ก่อนนะครับบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ย ไม่ทาแบบนี้แปลว่ามึงไม่ใช่ replace นี่แปลว่ามึงเป็นแค่ cover ครอบดิใช่ครับ Axis ทำอันนี้เป็นของรุ่นนี้ทำเป็นตัวครอบนะครับแต่ซึ่งผมจะให้ดูงานเลยว่าเวลาครอบออกมาแล้วอะ แม่งสวยกว่า replace บางยี่ห้ออีกอะเอาจริงๆ replace แบบเปลี่ยนทั้งชิ้นบางยี่ห้อยังสู้เขาไม่ได้นี่ผมยังไม่ได้ลอกเทปนะครับผมจะให้ดูว่ามัน curve เนี่ยที่เขาทำพอมันหนาขึ้นมาใช่ปะแต่ curve ที่เขาเหลามา เนี่ยเราเห็นป่ะว่ามันมีลอนทำเป็น slope เข้ามารับกับตัวขอบใน เฮ้ยพอดีแบบ แล้วดูผ้าดิ ผ้าแม่งไม่มีล้มเลยอะ ผ้าแม่งคือแบบ 100% ไม่รู้จะเอาอะไรปติ สวยมาก Axis เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบคาร์บอนนะครับอย่างแรก 2 แต่งรถแบบกลัวประกันหลุด เดี๋ยวประกันหลุดเดี๋ยวศูนย์ฮอนด้าว่านู่นนี่นั่น <laughs> จะเอาอะไรมาด่ากูแปะเทปกาว 3M ประกันไม่มีหลุดแน่นอน คือแล้วแม่งงานแม่งดีมากเลยอ่ะ เนี่ยดึงปั๊บติด
ภายนอกเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำภายในกันบ้าง เอาจริงๆ คือมันมีชิ้นเยอะกว่าที่ผมเอามาประมาณหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเยอะหมดนั่นน่ะดูไม่ มันดูเลอะเทอะไป มันดูไม่มีเสน่ห์ มันดูจะแบบคาร์บอนเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยจะเลือกมาเฉพาะชิ้นที่มันดูน้อยที่สุดนะ อย่างเช่นแผงประตูเนี่ยมันจะมีบริเวณอันนี้ถูกไหมครับ1อันที่เป็นครอบตรง ambient light กับอีก1ชิ้นคือครอบตรงนี้ทั้งเส้นเลย ซึ่งผมว่าแบบใส่คู่กันมันก็เยอะไป ใส่ชิ้นนี้แม่งก็ใหญ่ไป และชิ้นนี้ก็ผมก็เลยเลือกอันเนี้ยเลือกเป็นอันน้อยมาแทนนะครับ เพราะผมว่าน้อยๆดูนานตากว่าแน่นอน แล้วก็นี่ครอบปุ่มนะครับ จากของเดิมที่เป็นพลาสติกเนี่ยครอบเข้าไป แปะ เนียนพอดีเป๊ะโคตรๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเนี่ยแต่ใส่คู่กันก็จะเป็น ประมาณนี้ นะ กำลังดีเยอะกว่านี้ก็เลี่ยนพอแล้วนะครับ ก่อนเราจะติดนะครับ แล้วก็เอาผ้าที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ย เช็ดทำความสะอาดคราบมันทั้งหมดออกก่อนนะครับ ตามปุ่ม นี่นะครับก็จะเป็น part ที่กำลังดีของ Axis นะครับ มันก็จะมีแบบพวกนี้อีกข้างนอกอีก trim ตัวพลาสติกยางข้างนอกคิ้วกระจกคือแม่งมีทุกอย่างเลย แต่ผมว่ามันจะดูแบบล้นเกินไปดูแล้วมันอาจจะแบบเลี่ยนเกินไปนะ ผมก็เลยเอามาที่มันแบบพอประมาณนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำจากของเดิมที่เราเหยียบแล้วเราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นพลาสติก เราก็จะทำให้ชีวิตเรามันซีเรียสได้ด้วยการเปลี่ยนมันเป็น คาร์บอน นี่สวยปะล่ะยกขาทีนึงหลอนทีนึงยกขาทีนึงหลอนทีนึงแต่ว่าเฮ้ย ดูดี มาแต่เราเอาของเดิมออกก่อนนะครับของเดิมก็จะเป็นมีกันรอยมาเราก็เหมือน ความรู้สึกเหมือนกำลัง unbox รถ แวบ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่เมื่อกี้เราใช้อยู่นะครับ เช็ดให้สะอาดก่อน เฮ้ยจริงๆคือ shape มันแบบ shape มัน 100% แล้วอะ เฮ้ยสวย แม่งสวยมากอะ ถอดก่อนนะครับจะได้ไม่เกะกะ ของเดิมนี่ถอดไม่ได้เลยนะนี่ต่อไปนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นเราจะไล่จากคอนโซลตรงกลางเนี่ยยาวเข้าไปนะครับนี่เรามาเริ่มกันจากปุ่มบริเวณรอบๆช่องแอร์ด้านขวาที่เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเรามาดูความเป๊ะกัน <laughs> โคตรเนียบเอาจริง นี่ผ้าแม่งแบบ เฮ้ยไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรคือแม่งสวยมากเลยนะคือผ้าแบบลายสองผ้าเรียงสวยงาน fitment แบบ ไม่มีอะไรติดเลยอ่ะ ดีมากอ่ะ แม่ง เนียนอย่างกับของโรงงาน โอ้ย สวยอ่ะมี FL5 เป็นผมผมก็ใส่อะแต่นี่พอดีไม่ใช่รถผมนะครับแต่ว่าเป็นผมผมก็ใส่ผมว่ามันสวยมากเลยอ่ะ อันเนี้ย พอเป็นที่มันมีเรือนไมล์ถูกป่ะครับ มันมีให้ทา primer คือตัว primer ไม่ควรจะไปโดนตัวหน้าจอครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะอาจจะทำให้กระจกมันด่าง เพราะฉะนั้นเราต้องเนี่ยระวังมากๆครับไม่เปิดไฟฉายเมื่อกี้คือเราจะมองไม่เห็นขอบเลย เราก็พยายามไม่ให้มันไปโดน เหี้ยเฮ้ยโคตรเป๊ะเลย ต่อกันนะครับเป็นชิ้นที่มันจะเชื่อมเป็นแนวต่อกันนั่นก็คือคอนโซลกลาง เฮ้ย เฮ้ยแม่งดูดี เฮ้ยคือตอนแรกเอาจริงๆป่ะส่วนตัวผมก็คิดว่าเฮ้ยแม่งจะดูยาวไปจะดูเยอะไปจะดูรกไปปะวะไม่เลยเว้ย ไม่เลยเว้ยเอาจริงเนี่ยทั้งเส้นวิ่งมาขึ้นมาเรือนไมล์ออกต่อข้างๆเป็นเส้นสายตาเดียวกันแบบ perfect เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่า perfecto すごい สวยที่ไหนเลยจริงๆ เฮ้ยแม่งสวยมากเลย นั่งเข้ามาแล้วแม่งคือ FL5 คันอื่นคืออะไรครับ นี่คือสุดแล้ว ไม่น่าเชื่อมันให้ความรู้สึกกับของเดิมที่เป็นสีเงินเงินแบบมันต่างกันเยอะมากเลยนะนี่ของเดิมนะครับก็จะเป็นสีอลูมิเนียมเงินเงินมาล้อกันกับตัวชิ้นที่เมื่อกี้เราครอบไปแล้วนะครับซึ่งถ้าจะให้มันครบเซต มันก็ต้องลามมาทั้งหมดนะครับนี่ ยาวๆนี่เราเช็ดเอาคราบมันออก โอเค เป็นชิ้นที่ ทำให้มันเนียนที่สุดนะครับก็คือเราเอานี่ทำให้เหมือนรอยต่อตรงนี้มันชนกันนะครับ คือแม่งคิดเยอะมาก เป๊ะเวอร์ โอ้โห 100% บ้าแล้ว นี่ เฮีย สวยว่ะ ยังนะครับยังไม่หมด นี่คือ interior นะครับเดี๋ยวมันมีประตูบานอื่นอีกเนาะก็จะคล้ายๆบานคนขับแหละแต่เดี๋ยวเรา พยายามใส่ทีละชิ้นให้เพื่อนๆดูอันนี้คือมี ที่ครอบตรงรอบๆตรงที่วางแก้วนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตานี้นะครับวางลงไปบนนี้ พอดีแบบเป๊ะๆนะครับ สวยอ่ะ เอาจริงๆป่ะคือส่วนตัวเลยนะคือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วหลายคนที่บอกว่างานคาร์บอนอ่ะ ดูเยอะไปดูแว้นดูอะไรอ่ะเอาจริงๆป่ะ แม่งคืออะไรรู้ป่ะ คืองานชิ้นนั้นอ่ะ มันไม่สวยพอ ส่วนตัวเลยอ่ะคือถ้างานเห็นว่าผ้ามันสวยพอแล้วงานมันเนียนพอ แม่งดูดีมากเลยอ่ะ เหมือนคุณเห็นซูเปอร์คาร์ป่ะบูกติ เอยแบบโคนิเซกเอยข้างในแม่งเป็นคาร์บอนหมดเลยแล้วคาร์บอนผ้ามันสวยอ่ะพอผ้ามันสวยเรารู้สึกว่ามันเลอะป่ะไม่รู้สึกว่ามันสวยเพราะมันสวยไงเนี่ย นี่คือหนึ่งงานที่ติดเข้าไปแล้วแบบไอ้เหี้ยสวยมากอ่ะ ไม่รกเลยอ่ะ โคตรดูดีเลย เราจะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็คือชุด interior ที่เป็นคาร์บอนนะครับที่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเท่านี้พอคือมันมีมากกว่านี้ครับมีครอบบนนี้ก็มีอะไรเงี้ยแบบเลอะแล้วอะเลอะเทอะมากอะคือถ้าเอาความรู้สึกเลยนะผมรู้สึกว่ามันคิดแล้วมันคิดทุกมุมเลยคือเวลาเรานั่งอยู่ในมุมคนขับถูกป่ะมองมาคือลายผ้าที่เป็นผ้าลายสองอะไม่ว่าจะกี่ชิ้นอะชิ้นเนี่ยไล่มา 3-4 ชิ้นยาวจนมาถึงคอนโซลกลางอะ องศาแม่งคือแบบเป๊ะเอียงเนียนยังกับว่าชิ้นเนี้ยคือถูกคิดมาแบบจากโรงงานแบบดีมากคือแม่งสวยมากเว้ยเอาจริงๆคือ interior แม่งดูแล้วแบบตอนแรกคิดว่ามันจะเยอะไปแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าผ้าคาร์บอนหรืองานคาร์บอนมันไม่ได้เป็น prepreg แล้วมันไม่ได้บางพอขนาดนี้แล้วแม่งฉ่ำๆเยิ้มๆเป็นงานเปียกๆแล้วเอามาอยู่ในรถอะ ทุเรศเลยไม่ได้คือแม่งคือเนี้ย ไม่ต้องแบบนี้ดีวะ สวยมากนะครับก็จะมีสรุปนะครับก็จะมีคอนโซลกลางนะครับจะเป็นชุดพวกเนี้ย1เส้นนะครับยาวมามีเรือนไม้แยกกันนะครับชุดคอนโซลตรงนี้นะครับตรงพักตรงหัวเกียร์ตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีก1ชิ้นนะครับที่จะประกอบไปด้วย3ชิ้นนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางเพื่อให้เส้นตรงเนี้ยเสมอมองเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนว่ามันมองแล้วมันไม่มีที่ที่เป็นสีดำสะดุดเลยอะคือมันเนียนเป็นคาร์บอนผิวเดียวกันยกเว้นคุณต้องมาก้มดูอย่างเงี้ยถึงจะเห็นว่าอ๋อตรงนี้มี gap หนึ่งนะที่เว้นห่างไปแต่ถ้าเราระยะสายตาที่เรามองคือมันเนียนเป็นแบบเป็นชิ้นเดียวกันยาวเนี่ยตลอดช่วงเรามองแล้วงานแบบพอดีเป๊ะไม่มีคำว่ากดแล้วแบบ เนี่ยเห็นป่ะเงียบเห็นป่ะ เราเคยเจองานที่มันแปะแล้วไม่พอดีอ่ะแล้วมันก็เป็นกาวกดแปะป่องแปะป่องแปะป่อง <laughs> โคตรลุกชีพแม่งน่ารำคาญ นี่แม่ง ไม่มีเลยเว้ย เฮียโคตรเก่งเลยฮอนโตนิซึโคยคนญี่ปุ่นดีมากนี่คืองาน Axis Motorsport นะครับอันนี้คือภายในนะครับแล้วก็จะมีประตูนี่ที่เราปิดเข้ามาปุ๊บ นะ เฮ้ยอารมณ์แม่งได้ไปอีกอย่างเนี่ยขอบข้างประตูนะครับบริเวณมือจับตรงนี้ตรงที่เป็นสวิตช์เปิดปิดกระจกนะครับเนี่ยซ้ายขวาทุกอย่างเท่ากับว่าบรรยากาศที่เราถูกโอบล้อมอยู่ในเนี้ยจากของเดิมที่เป็นสีเงินเงินบ้างเป็นพลาสติกบ้างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยโอ้ยสวยมากแล้วก็ประกอบกับพวงมาลัยอันนี้เข้าไป มันใช่นี่คือ FL5 ที่ ใช่เลยนะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกกันดีกว่าโอ้ยสวยแบบ สวยขนลุกเลย เป็นต้องอ่ะเท้าระวังโดนนะครับนี่ก็เป็นการ รอยเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เรียกว่าอะไรบันไดนะครับกับบันไดตรงนี้ก็จะกลายเป็นคาร์บอนนี่มองจากด้านนอกก็เป็นคาร์บอนแบบนี้หมดเลย สวยมากมาเริ่มกันจากท้ายรถก่อนแล้วกันนะครับท้ายรถเนี่ยเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วแหละว่ารถพี่เต้คันนี้รอบๆจะเป็น aero มาทั้งคันแล้วนะครับคือสวยมากมากมากอยู่แล้วส่วนตัวผมชอบมากมันดูแบบ wing แม่งสวยที่สุดในบรรดา FL5 แล้วนะครับแล้วก็มี diffuser นะครับอันนี้ก็เป็น part aero ที่เพื่อนๆอยากดูก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันย้อนๆกันไปดูแล้วกันอันนี้ก็จะเป็น Axis นะครับเริ่มจากท้ายรถเนี่ยก็จะครอบของเดิมที่เป็นพลาสติกสีดำเงานะครับมันให้ความรู้สึกอะไรรู้ป่ะยิ่งพอเราใส่คู่กับ aero เงี้ยทุกอย่างที่เป็นพลาสติกสีดำเงาอ่ะมันถูกเปลี่ยนแทนที่ด้วยกลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์มาทำให้ความรู้สึกเหมือนว่าแบบชิ้นเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่พลาสติกนะมันคือคาร์บอนแล้วแบบทำสีฟ้าไปแล้วตรงเนี้ยที่โผล่ออกมาก็เฮ้ยแบบเห็นตัดสีมาเป็นคาร์บอนอะไรเงี้ยคือแบบ สวยสวยจริงๆปิดทับทิมหลังเนี่ยทับทิมก็ยังอยู่แล้วงานแม่งดูแบบ fitment แม่งดีมากนะครับมาบนหลังคาก็จะมีครีบที่เป็นตัว จัดเรียงของอากาศให้ flow ดีขึ้นนะครับซึ่งจริงๆผมว่าเอาจริงๆนะเอาเรื่องความสวยงามมากกว่านะครับเนี่ยก็จะเป็นแปะบนหลังคาเดิมไปเลยนะครับก็เช็ด primer ทำความสะอาดทุกอย่างนะครับเนี่ยติดแบบ ไม่มีกดแล้วแก๊บแก๊บเลยอ่ะ แล้วก็ต่อมากันที่ด้านข้างนะก็จะมีกระจกมองข้างที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วแหละว่ามันเป็นงานครอบนะครับแต่มันเป็นงานครอบที่แบบ มึงครอบได้ไงวะสวยขนาดนี้ครอบแบบพอดีเป๊ะดูไม่ออกเลยว่าครอบ ถ้าไม่บอกผมว่าดูไม่ออกผมว่าดูไม่ออกเลยแล้วงานผ้าแบบ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะพูดหลายรอบแล้วว่าสวยอ่ะถัดจากกระจกมองข้างมานะครับด้านหลังของล้อหน้านะครับที่จะเป็น air duct ที่เป็นส่วนข้อแตกต่างระหว่างรถ FE รถบ้านเราอะกับ FL ที่มันรถมัน wide กว่ามันกว้างกว่า Axis เขาก็ดีไซน์ออกมาเป็น shape ล้อกันแต่ว่าเรามองเข้าไปแล้วเราจะเห็นแบบเฮ้ยครีบนี่แม่งช่องลมนี่แม่งทำมาจากคาร์บอนโป่งอันนี้เป็นคาร์บอนเหรอวะมันเป็น feel นั้นเลยจริงๆนะคือแม่งดูดีมากนะครับแล้วก็ถัดมาที่ด้านหน้าอันนี้เขาก็ดีไซน์ให้เอาบริเวณสันตรงเนี้ยให้ล้อกันไปกับทั้งคันไปถึงข้างหลังเลยก็กลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ไปด้วยตัดมาขอบเล็กๆแบบนี้เอาจริงๆนะถ้า รู้สึกว่า ไม่ได้ชอบดีไซน์ของ Ado แล้วรู้สึกว่าอยากให้รถมีคาร์บอนเล็กๆน้อยๆโดยที่มันดูแบบไม่เลอะเทอะไม่ได้ดูแบบ เอะอะเกินไปไม่ได้ดูรถเตี้ยไม่ได้อยากให้รถเตี้ยไม่ได้อยากขับรถแบบใส่ลิ้นแล้วต้องขับแล้วระวังเนี่ยผมว่า Axis เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ทำมาแล้วรถมันก็ดูแบบดูมี detail ดูมีอะไรเล็กน้อยๆที่ดูแบบดูดีมากเลยแล้วก็ยังไม่จบนะครับยังมีฝากระโปรงนะครับจากของเดิมที่เป็นรูแล้วก็ของเดิมก็เป็นพลาสติกสีดำเงาเนี่ยอันนี้ก็ครอบไปนะครับก็จะกลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยแล้วงานก็จะแบบ เป๊ะคือ Axis อ่ะเขาไม่ค่อยทำชิ้นที่เป็น replace มีนะครับมีใน Yaris มีอะไรเงี้ยแบบ diffuser หลังอะไรเงี้ยก็มีซึ่งงานแม่งก็เป๊ะแบบเป๊ะมากแต่ว่า ไอการครอบของเขาอ่ะแม่งครอบแบบไร้ที่ติอ่ะครอบแบบ คือนั่งคุยกับพี่หมูนะว่าแบบติอะไรแม่งดีวะแม่งไม่มีอ่ะไม่มีเลยจริงๆนะมันครอบก็คือครอบแต่ครอบแบบกูทำเนียนอ่ะเออเนียนมึงครอบก็ได้วะถ้าจะครอบเนียนขนาดเนี้ยครอบเนียนมากผมทากาวทา primer ติดทุกชิ้นแบบโคตรเนียนผมรู้สึกว่าการที่เราจะ เอาความปราณีตการที่เราจะเอาความที่เราแบบค่อยๆทำระมัดระวังมาเราก็ต้องควรทำกับงานที่ติดขึ้นมาแล้วต้องเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่ติดขึ้นมาแบบโอ้ยปราณีตโอ้ยเล็งเป๊ะสวยออกมา คาร์บอนเยิ้มชุ่มแฉะใส่แล้วไม่พอดีอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่เอาไม่ได้นะครับมันไม่คู่กันเพราะว่า G-FORCE ต้องเป็นแบบนี้ทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่แน่ๆต้องขอขอบคุณพี่เต้นะครับไว้วางใจเราคันนี้น่าจะเป็น FL5 ที่สวยติดอันดับประเทศแล้วแหละที่ล้นแบบล้นมากๆแล้ว ไว้มีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะทำ short เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างเดินดูสักรอบหนึ่งเดี๋ยวไว้เพื่อนๆให้ดูกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ